สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนไทยๆ by ครูออยนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยกับวรรณกรรมเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ประวัติผู้แต่งนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระราชสมภพในวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2423 นะคะ โดยใช้นามแฝงว่าพระขันเพชรในการแต่งเรื่องนี้ ลักษณะคำประพันธ์นะคะก็คือเป็นบทละครพูด คือเป็นการแสดงที่ตัวละคร พูดตอบโต้กันพร้อมทั้งมีการจัดฉากเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับท้องเรื่อง แต่ไม่มีการใช้ดนตรีในการขับร้องหรือการร่ายรำประกอบ ละครพูดเริ่มขึ้นในรัชกาลสมัย พระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่ 5 นะคะ โดยมีการดัดแปลงเนื้อเรื่องมาจาก ละครรำแต่ยุคทองของละครพูดเนี่ยก็คืออยู่ในยุคของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือรัชกาลที่ 6 นั่นเองค่ะ เห็นแก่ลูกเป็นบทละครพูด พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยใช้นามแฝงว่าพระขันเพชร เป็นบทละครพูดขนาดสั้นเพียงองค์หนึ่งองค์นะคะ สันนิษฐานว่าเป็นบทละครพูดภาษาไทยเรื่องแรก ที่ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง ตัวละครในเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะ ก็คือจะมีพระยาภักดีนฤนาถนะคะ แม่ละออ นายล้ำ แล้วก็นายคำ สำหรับเรื่องย่อของเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะ ก็คือพระยาภักดีนฤนาถและก็นายล้ำเนี่ยเคยเป็นเพื่อนสนิทกัน โดยที่นายล้ำเนี่ยมีบุตรสาวชื่อแม่ละออ เมื่ออายุได้2 ขวบ นายล้ำถูกตัดสินจำคุกนะคะ เป็นเวลา 10 ปี ฐานทุจริต พระยาภักดีจึงอุปการะแม่ละออเป็นบุตรบุญธรรม จนผ่านมาเป็นเวลา 15 ปี นายล้ำกลับมาที่บ้าน โดยที่พระยาภักดีนฤนาถเนี่ยก็คือเป็นคนดูแลแม่ละอออยู่ ตอนนั้นก็คือนายล้ำเพิ่งออกจากคุกมาก็คือสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ หวังที่จะมาพึ่งพาแม่ละออที่กำลังจะแต่งงาน แต่พระยาภักดีนฤนาถนะคะ ก็คือไม่ยอมให้นายล้ำแสดงตนว่าเป็นบิดาของแม่ละออ เพราะเกรงว่าบุตรสาวจะอับอายและถูกสังคมรังเกียจ จึงเสนอเงินให้นายล้ำ100 ชั่งนะคะ แต่นายล้ำไม่ยอมทั้งคู่จึงเกือบจะใช้กำลังกันค่ะ แต่ตอนนั้นนะคะคือแม่ละออก็กลับมาก่อน แล้วก็ได้สนทนากับนายล้ำ จึงได้รับความรู้สึกแล้วก็คิดถึงความรู้สึกของลูกนะคะ ที่มีต่อตนในฐานะผู้เป็นผู้ให้กำเนิด และไม่อาจลบภาพของบิดาที่แสนดีใน อดีตของตนเองตอนนั้นที่แม่ละอออายุได้2 ขวบ เมื่อนายล้ำได้ฟังดังนั้นนะคะ ก็เลยกลับไปค่ะโดยดีโดยที่ไม่ได้บอกความจริงแก่แม่ละออนะคะ คำศัพท์น่ารู้นะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ วิเคราะห์เนื้อเรื่องนะคะ บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก แสดงถึงความรักของพ่อที่มีต่อลูกผ่านพฤติกรรมของตัวละครแต่ละตัว โดยที่พระยาภักดีนฤนาถนะคะ ก็เป็นตัวแทนของบิดาที่ทำหน้าที่เลี้ยงดู ทำหน้าที่พ่อด้วยความเต็มใจ ส่วนนายล้ำก็เป็นตัวแทนของบิดาผู้ให้กำเนิด ซึ่งสามารถเปลี่ยนความเห็นแก่ตัวของตนเอง ให้เป็นความเห็นแก่ลูกได้ในที่สุด สำหรับแนวคิดของเรื่องนี้นะคะก็คือมุ่งทำให้ผู้อ่านเกิดความซาบซึ้งว่าไม่มีความรักใดที่บริสุทธิ์เท่ากับความรักของพ่อและลูกได้แล้ว ต่อมาเป็นข้อคิดคติคำสอนนะคะ ก็คือข้อ 1 การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจะเห็นได้ว่าจากผลทุจริตการทุจริตของนายล้ำนะคะ ก็คือส่งผลให้ได้รับโทษและจำคุกเป็นเวลา 10 ปีนะคะ และก็ข้อ 2 ค่ะ ความรักระหว่างพ่อลูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่หวังผล ดังที่นายล้ำเกิดความล้มเลิกเห็นแก่ตัวของตนเองนะคะ เมื่อได้รับรู้ว่าแม่ละออมีความภาคภูมิใจในตนเองอย่างไรนะคะ ข้อ 3 ความรักบริสุทธิ์สามารถเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลอื่นได้ ตัวอย่างเช่น ความรักของพระยาภักดีนฤนาถนะคะ ที่มีต่อแม่ละออทั้งๆที่ไม่ใช่สายเลือดของตนเองโดยกำเนิดนะคะ เกร็ดความรู้นะคะก็คือองค์ หมายถึงตอนหนึ่งๆในบทละคร แต่ละตอนอาจมีเพียงฉากเดียวหรือหลายฉากก็ได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ วรรณกรรม บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ